สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นไว้ว่าทั้งคู่เนี่ยผ่านวิกฤตและมีวันนี้ได้ยังไงเนี่ยผมทวนอีกครั้งท่านผู้ชมนึกสภาพตามผมนะครับ ชวนภรรยาไปเช่าบ้านอยู่ ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากหลังเดิมประมาณ7 กิโลไม่รู้จักใครเลย
ค่ะ
ไม่มีทุนเลยอะตังค์ไม่มี
ไม่มีครับ
นะแล้วก็อาหารการกินก็อย่างที่บอกนะบอกว่ามาม่าปลากระป๋องข้าว
ครับ
ค่ะ
กระทะไฟฟ้า
ไข่
ครับ
ไข่นะแล้วก็ผมอะอยากรู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าครั้งหนึ่งจำได้ไม่ลืม
ครับ
ไม่มีแม้กระทั่งนมจะตังจะซื้อนมให้ลูก
ครับ
นะ คุณยศเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันเป็นเรื่องที่ผม ลืมไม่ลงนะอาจารย์นะครับ ช่วงนั้นมันไม่มีตังค์จริงๆเลยนะครับผมจะไปยืมใครก็ไม่ได้เพราะว่าบ้านนั้นผมไม่รู้ใคร
เอาไม่รู้จัก
ไม่รู้จักสักคนนะฮะหมู่บ้านนั้นแล้วก็แม่ก็ไปเอามาเยอะแล้ว ก็ไม่กล้าไปเอาแกแม่ยายยิ่งแล้วใหญ่แกไล่จากบ้าน <laughs> นะครับ
<laughs>
ทำไงดีนมก็จะหมดนะฮะผมมองไปมองมา ในวิกฤตมีโอกาสอาจารย์ไปเจอกระป๋องสเลนเดอริน
ครับ โปรตี
โปรตีนกิฟฟาริน
นเซเลนเดลีนกิฟฟารีน
ครับผมเปิดดมดูกลิ่นเหมือนนมผงเลยผมก็เลยส่งให้ลูกสาวนะครับเขย่าผสมกันนิดนึงฮะอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
ดื่มมาจากอร่อยอร่อยโอ้รอดตายแล้วครับ นะฮะรอดตายแล้ว
<laughs> ต้องเล่าให้ฟังว่ามันเป็นโปรตีนผงนะมีความปลอดภัยก็คือใช้ชงดื่มเพื่อเสริมสุขภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นโปรตีนจากนมนะฮะแต่ว่าก็ตอนนั้นที่จำไม่ลืมก็เพราะว่าพอตังไม่มี
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นั่นก็เหมือนกับว่ามีเซเลนเดลีนโปรตีนอยู่ก็เอาผสมไป
ครับ
เล่าตอนนี้เนี่ยยิ้มได้หัวเราะได้นะ
ครับ
ที่เรานั่งคุยกัน3คนตอนนี้เนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแต่ตอนนั้นนะท่านผู้ชมมันหัวเราะไม่ออกหรอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะถูก
ถูกไหมตอนนั้นมันไม่ยิ้มหน้าละลื่นขนาดนี้เรามันหัวเราะไม่ออกมันเครียด
ครับ ครับ
ถ้าต่อให้มีเซเลนเดลีน3กระป๋องยังเครียดเลย
ครับ
อ่ะแต่ผมอยากรู้ ไม่มีทุน
ครับ
และทำยังไงอะกิฟฟารีน
ในส่วนตรงนี้เนี่ยตอนนั้นผมเล็งตรงเป้าอย่างเดียวครับ แม่บอกผมไปทำอะไรผมไม่ไปผมจะทำ Giffarine สถานเดียวผมต้องสำเร็จสถานเดียวตอนนั้นแบบกระหายมากอาจารย์
ครับ
ต้องการสำเร็จนะฮะผมตัดสินใจสำเร็จนะฮะ ผมไม่มีทุนไม่มีเงินทำแล้วทำยังไง ตอนแรกนะครับผมจะเริ่มสร้างสายสัมพันธ์กับคนแถวๆนั้นที่ไม่รู้จักผมจะ ก็คือหลังจากที่ผมออกไปกรุงเทพออกจากกรุงเทพไปยืนอยู่บ้านน่ะไปอยู่ตรงบ้านผมจะมองว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นผมจะแก้จุดอ่อนที่ผมเคยผ่านมานะครับแล้วจากนั้นผมก็เลยรู้นะครับผมจะเข้าทางสินค้าก่อนเลย
ครับ
นะครับเข้าสินค้าก่อนนะครับหลังนั้นเริ่มมีคนสมัครเข้ามาสมัครซื้อใช้มีประกันชีวิตตรงนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วทีนี้ทำไงไม่มีเงินไปซื้อของครับ
ครับ
นี่คือปัญหาเลย
มีคนอยากได้ของอ่ะ
แต่ไม่มีเงิน
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่มีตังค์ไปซื้อของ
นี่คือผมคิดว่าเมื่อเราเจอปัญหาต้องแก้ นะครับ
แต่จริงๆเป็นปัญหาทางเชิงบวกนะ
ครับ ครับ
เราเคยพูดกันเล่นๆผมเวลาไปเทรนนิ่งมาบอกว่ามีคน2แบบ
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือมีเงินจะซื้อของแต่ลูกค้าไม่สั่ง
ครับ
กับแบบที่2คือลูกค้าสั่งของมาเพียบแต่ไม่ได้มีเงินไปเอาของ
ไม่มีเงินซื้อครับ
ชอบแบบไหน
ครับ
ตอนนี้เราตั้งคำถามก่อนนะท่านผู้ชมทุกคนบอกชอบแบบหลังหมดคือมีออเดอร์
ครับ ครับ
แต่เรายังไม่มีทุนยังโชคดีกว่ากันมีทุนแต่
แต่ไม่มีออเดอร์ค่ะ
ไม่มีออเดอร์
ก็เลยคิดออกอาจารย์
ทำไงฮะ
นั่งไปมาคิดออกโอเคผมเลยโทรไปหาทีมงานที่สั่งของมา
ครับ
ครับสวัสดีครับแม่นะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับวันนี้พอดีทีมงานสั่งของมาเยอะนะครับแม่นะ
หลาย
ครับ
ครับ
หมื่น
4-5 หมื่น6 หมื่นเลยวันนี้เงินผมไม่พอครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับแม่
หลายหมื่น เงินไม่พอซื้อขออนุญาตเก็บก่อน
ผมไปเก็บคนละ 50 บาทคนละ100 200เก็บมาหมด
แต่ถูกต้องฮะ
ถูกครับเก็บมาหมดเลย
คือคนเราพออยู่บนโลกของความเป็นจริงแล้วเราจะไปต่อ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเราธรรมชาติถ้าเขาไปซื้อที่อื่นเขาต้องจ่ายตังค์เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะเราก็ไม่ได้ไปเอาเปรียบลูกค้า
ครับไปขอเก็บมาก่อนเลย
สรุปเราก็คุยกับเขาด้วยความจริงนะฮะท่านผู้ชมว่ามีคนสั่งของเราเยอะจะ
แล้วก็ ครับ ครับ
ค่ะ
ขอเก็บสตังค์มาก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราเป็นธุระไปซื้อสินค้าให้
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไว้ใจเราเห็นว่าเราเป็นคนตั้งใจทำมาค้าขายสุจริตเนี่ย
ครับ
เขาก็สะดวกใจฝากสตังค์เรามาเราก็เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อ
ครับ ครับ
นี่คือการเริ่มหมุนธุรกิจได้ต่อยอดได้
ครับ ครับ
ความหวังเริ่มมีหรือยัง
เริ่มมีแล้วอาจารย์
เริ่มมีแล้วค่ะ
ครับ
จากจุดเริ่มต้นแบบนี้ทำให้พอสะสมไปเรื่อยๆทำให้เราเริ่มมีทุนบ้าง
ครับอาจารย์ พอ พอเริ่มขยายทีมงานใช้บริโภคสินค้าเพิ่ม แล้วก็เริ่มมีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น นะครับพอเพิ่มขึ้นก็เราก็พอจะมีหมุนบ้าง
ครับ
นะครับช่วงนี้ครับมันก็จะเริ่มดีขึ้น
ครับ
นะครับหลังจากนั้นครับธุรกิจก็เริ่มเติบโตขึ้นมาก็มีผู้นำตามมา
ครับ
นะครับ
เอาล่ะไม่รู้จัก คนเราก็ไปสร้างสายสัมพันธ์
ครับ
ไม่มีทุนเราก็บอกเขาบอกว่าลูกค้าสั่งของเยอะจะเป็นไปได้ไหมแต่ถึงเวลาปั๊บเรารู้แล้วงานกิฟฟารีนมันต้องไม่ใช่เซลล์อย่างเดียว
ครับ
พัฒนาทีมด้วย
ครับ
โอ้โหถึงเวลาปั๊บเราต้องดูแลเครือข่ายพัฒนาทีมยังไงฮะ
ครับ
คุณเต้ย
เริ่มต้นเลยก็คือ
เราก็ต้องดูแลคนสองแบบนะคือผู้บริโภคกับนักธุรกิจ
ผู้บริโภคกับนักธุรกิจใช่
ท่าทางเราต้องแบ่งงานกัน
ครับ
คือตอนแรกเขาจะเป็นผู้บริโภคก่อน
ครับ ครับ
พอเป็นผู้บริโภคปุ๊บเขาก็จะเหมือนเราคือ
ครับ
ซื้อของใช้เขาประทับใจสินค้ามีเงินปันผลคืนเขาก็เริ่มถามเราแล้วว่าจะทำยังไงรายได้ถึงจะเยอะกว่านี้
ครับ ครับ
ค่ะเราก็เริ่ม แนะนำเขาว่าเราต้องมีชุดสาธิตนะเราต้องแนะนำคน
ครับ
แล้วก็เขาก็เริ่มแนะนำคนสาธิตสินค้าด้วยการเปิดใจซื้อสินค้ากาแฟเส้นหมี่เหมือนเดิมแต่พอปุ๊บเขาเปิดใจเขาติดใจกาแฟเราเพราะว่ามันไม่มีคาเฟอีนผสม
อ่า
ก็เราก็เริ่มเอาตัวอื่นเข้าไปยาสีฟันมันก็
ครับ
ครับ
ไม่มีสารขัดฟันชนิดหยาบแล้วก็ไม่มีแป้งเป็นส่วนผสม
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็เจลอาบน้ำก็ไม่มีไขมันสัตว์เราก็เริ่มทำการสาธิตเสร็จแล้วเขาก็เริ่มขยายเครือข่ายออกต่อไปเรื่อยๆด้วยการสาธิตสินค้าคือเราจะเข้า
อืม
ครับ
สินค้าก่อนเป็นอันดับแรก
ครับดูคุณเต้ยก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านสินค้าด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับในแง่ของการสร้างทีมก็เห็นว่า upline ก็มีส่วนในการช่วยให้คำปรึกษา
ครับ
แล้วก็ดูแลเราในที่สุดเราก้าวข้ามผ่านจุดที่เรียกว่าวิกฤตชนิดเส้นยาแดงมาได้
ครับ ครับ
มีตังอยู่ในบ้านบ้างจากที่ไม่เคยมีตังเลย
ครับ
นะมีคนเข้ามาเรารู้สึกอบอุ่นใช่ไหม
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าเราไปอยู่กัน2คน3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยไม่รู้จักใครเลย
ครับ
ตอนนี้เราเริ่มรู้จักบ้านเราเริ่มมีคนไปมาหาสู่บ้าง
ครับ
มันเลยทำให้เรารู้สึกเป็นคนมีชีวิตอ่ะเป็นคนมีที่ยืน
ครับ
อยู่ในสังคมแต่เมื่อเราเติบโตมาเราพัฒนาตัวเองไงคุณยศเพราะว่าลำพังแค่นี้มันคงไม่ทำให้เราเป็นพาราไดซ์นะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเราพัฒนาตัวเองไง
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลใส่ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือในกองเตรียมบ้านอะไรอาจารย์
ครับ ครับ
ผมจะซื้อหนังสือตลอดนะครับอยู่ตามร้านค้าหนังสือต่างๆมาพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมจะอ่านตลอดวันไหนที่ผมท้อนะครับวันไหนที่ผมคิดอะไรไม่ออกเหนื่อยอย่างเงี้ยผมจะเอาหนังสือมาอ่าน
ครับ
ผมจะมีหนังสือเป็นเกี่ยวกับแนวคิดของผมอยู่แล้วเป็นสต็อกเลยแล้วก็จะมีเทป
อืม ครับ
ครับเทปของหลายๆธุรกิจนะฮะผมฟังทุกอย่างเลยฮะมารวมกันแล้วก็มาพัฒนาทำ
ครับ ครับ
Giffarine
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือโอกาสที่ดีที่เรามี Giffarine Channel
อืม
ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนทีมงานเติบโตได้เพราะว่า ช่อง Giffarine Channel
ครับ
นะครับบอกเขาเปิดเลยช่องนั้นช่องนี้ดูนะครับ
เขาก็จะดูไปได้เลย
ค่ะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูวิธีคิดอีกเรื่องหนึ่งว่าคนที่เจออุปสรรคมาเยอะขนาดนี้แต่ก็ก้าวข้ามผ่านมาได้เนี่ยเขาคิดยังไงที่สำคัญที่สุดผมอยากรู้อยู่2อย่างแล้วล่ะว่าวันนี้เขามานั่งอยู่ตรงตำแหน่ง Paradise เนี่ย ชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วคุณแม่กับคุณแม่ยายเนี่ยว่ายังไงบ้างช่วงหน้าต้องติดตามกันนะครับ
คนที่ท้อแท้นะครับที่หมดกำลังใจเนี่ยผมผ่านตรงนี้มา หลายหลายหลายครั้งมาของชีวิตนะครับ
ฮะ
ผมอยากให้นะครับให้เราเนี่ยมองย้อนกลับไปว่านะครับ เราจะทำงานนี้เพื่ออะไร
ครับ
นะครับเราจะทำเพื่อใครเพื่อลูกหรือว่าเพื่อพ่อกับแม่นะครับ ให้เรามองตรงนี้ก่อนพอเรามองออกว่าเราจะทำเพื่อใครเนี่ยเราจะมีเป้าหมายในชีวิต นะครับแล้วก็หลังจากมีเป้าหมายผมอยากให้ทุกท่านเล็งตรงเป้าก็คือคำว่ากระหายที่จะสำเร็จ
อืม ครับ
จะต้องกระหายไม่ใช่แค่อยากสำเร็จ
อืม
นะครับเพราะว่าคำว่าแค่อยากสำเร็จเนี่ย มันก็แค่ไง
ครับ
ครับวันไหนเหนื่อยก็ไม่ทำก็ได้เงี้ยวันไหนเหนื่อยก็ไม่ทำนะฮะแต่ถ้ากระหายมันจะต้องสำเร็จสถานเดียว
อ่า ครับ